ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร 47 จังหวัดรับมือฝนฟ้าคะนองบ่ายค่ำดึกวันนี้ แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติ โดยในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ฝนที่จะเข้ามา 47 จังหวัดในช่วงบ่ายค่ำดึกของวันนี้ จะมีบริเวณพื้นที่จังหวัดไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ บริเวณพื้นที่ที่ทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือน ได้แก่บริเวณจังหวัดเชียงราย ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิจิตร กำแพงเพชร พิษณุโลก เพชรบูรณ์ เลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร อุดรธานี ขอนแก่น มหาสารคาม ชัยภูมิ นครราชสีมา นครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร พระนครศรีอยุธยา นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด เพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี รวมถึงพื้นที่ของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล เนื่องจากในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า คลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกได้เคลื่อนเข้าปกคลุมด้านตะวันออกของภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน ในขณะที่ความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนปกคลุมทะเลจีนใต้ นอกจากนั้นยังมีลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมภาคกลาง ภาคตะวันออก ทำให้มีฝนตกฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกบางพื้นที่ ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน บริเวณประเทศไทยทางตอนบน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหาย ที่จะก่อให้เกิดต่อพืชผลทางการเกษตร โดยฝนมากที่สุดอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝน 60% ของพื้นที่ รองลงมาที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ฝน 40% ของพื้นที่ รองลงมากรุงเทพมหานครและปริมณฑล ฝน 30% ของพื้นที่ ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝน 20% ของพื้นที่ และฝนน้อยที่สุดอยู่ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆบางส่วน มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกัน เป็นยังไงกันบ้างครับ ในแต่ละพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน สภาพอากาศเป็นเช่นไรกันบ้าง อย่าลืมรายงานสถานการณ์ แจ้งข่าวคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทอง เงินไหลนองทองไหลมา โชคดีมีความสุข ขอบคุณและสวัสดีครับ